ครับ สวัสดีครับ ช่อง lsm เก้าสิบเก้า Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ครับ มีฟุตบอลหลายรายการที่น่าสนใจนะครับ เราจะไปที่ลาลิก้าสเปนนะครับ เรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเคตาเฟ่นะครับ เวลาการแข่งขันตีสามนะครับ สนามเอสตาดิโอนอาเฟโดดิสเตฟานโนนะครับ เรทไทยนะครับ เรอัลมาดริดต่อหนึ่งลูกนะครับ ผลงานพบกันทั้งสองทีมเป็นมาดริดชนะเคตาเฟ่ สามหนึ่ง นะฮะ มาดริดชนะเคตาเฟ่ สองศูนย์ เคตาเฟ่เสมอเรอัลมาดริด ศูนย์ศูนย์ นะครับ เคตาเฟ่แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ ก็เป็นราชันชุดขาวชนะเคตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ นะฮะ ก็เป็นมาดริดทำได้ดีทีเดียวนะครับ สภาพทีมเจ้าบ้านนะฮะ แชมป์เก่าและทีมอันดับสามของเทรนเนอร์เซียดินซีดานนะครับ เพิ่งเสียโทนี่โคสไปกับอัลบาโรนะครับ โอริโอโซล่านะครับ ไปจากอาการบาดเจ็บสมทบกับเซร์คิโอรามอสนะครับ เอเดนอาซา แล้วก็ดานิเอลกาบาคานนะครับ วันนี้นะฮะ มาดริดมาด้วยระบบทีม สี่สามสาม นะครับ เตรียมส่ง อิสโก้นะครับ ที่ฟิตพร้อมกับผนึกกำลังกับคาบิมเบนเซม่านะครับ ลูก้าโมริคาร์ลอส คาเซมิโอนะครับ ราฟาเอล วาราน ตีโบกุตัว แล้วก็มาเซโล ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะ ฟากทีมเยือนนะครับ เกตาเฟ่ เฮดโค้ชชาวสเปนนะครับ โคเซ่ บอนดาลาสนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ แต่ต้องหมดสิทธิ์ใช้งานเยเน่ ดาโกนามนะครับ ติดโทษนะครับ ไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับ เกตาเฟ่มาด้วยระบบทีม สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ครับ โดยมีมาโลอัมบารีนะครับ กับออกสตาร์ทร่วมกับไคเม่มาต้านะครับ มาร์โกโยเรย่านะครับ ดาเมียนโซเลส แล้วก็เนมายามิซิโมวิชนะครับ ลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะฮะ คาดว่าเกมวันนี้นะครับ มาดริดฟอร์มช่วงหลังเล่นออกการสุดไปบ้างนะครับ ก่อนกลับมาเก็บชัยชนะในเกมล่าสุดทำให้กำชัยรวมกันแล้วนะครับ สามเกมตลอด หก นัดหลังที่ผ่านมานะครับ และก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ ตลอดลงสนาม สิบเอ็ด นัดหลังที่ผ่านมานะครับ ส่วนเกมเหย้าทำได้ดีนะครับ ฟากทีมเยือนนะฮะ เกตาเฟ่ผลงานช่วงหลัง drop ลงไปนะครับ ก่อนกลับมาเข้าวิน สอง นัดติดต่อกันนะครับ ก่อนแพ้ สองในสาม นัดหลังนะครับ ลงทั้ง แพ้ขาดลอยเกมล่าสุดและเก็บแต้มเดียวเท่านั้นนะครับ ตลอดลงสนาม สาม นัดหลังที่ผ่านมาเกมเยือนตกลงไปนะครับ ทำให้แมตช์นี้นะครับ ราชันชุดขาวดูดีทีเดียวนะครับ ได้เก็บสามแต้มได้ไม่ยากครับ ขอดูราคาน้ำไหลอีกทีนึง มาดริดเมื่อวานหนึ่งลูก โอเค วันนี้เรอัลมาดริดดูกว่ามั้ง นะ ถ้าจะเอาแต้มจี้ขึ้นไปก็ต้องแมตช์นี้เราว่าเกตาเฟ่ก็ใช้ได้นะ แต่คิดว่า น่าจะเก็บชัยในบ้านได้นะครับ คู่นี้ให้อยู่ต่อเรอัลมาดริดหนึ่งลูกนะครับ คิดว่า น่าจะอาศัยความได้เปรียบนะครับ ที่เล่นในบ้านเอาชนะไปได้นะครับ คู่นี้จัดเรอัลมาดริดเลยครับ คู่ต่อไปนะฮะเราจะไปที่โอลิมปิกลียงนะครับลีกเอิงนะครับเจออันดักซิโอนะครับของลีกเดอร์นะฮะ ในฟุตบอลเฟรนช์คัพรอบสามสิบสองทีมท้ายบอลถ้วยของฝรั่งเศสนะครับเวลาการแข่งขันตีสามนะครับสนามกูปามาสเตเดียมนะครับโอลิมปิกลียงต่อลูกครึ่งครบสองนะครับผลงานพบกันทั้งสองทีมอันทักซิโอนะครับเสมอลียง หนึ่งหนึ่ง ลียงชนะอันทักซิโอนะครับ สองศูนย์ อันทักซิโอชนะลียง สามหนึ่ง อันทักซิโอชนะลียง สองหนึ่ง แล้วเป็นโอลิมปิกลียงชนะอันทักซิโอ สามหนึ่ง ครับเหมือนบ้านใครบ้านมันนะแบบนี้นะครับสภาพทีมเจ้าบ้านนะครับโอลิมปิกลียงทีมจากลีกเอิงนะครับทีมรองจ่าฝูงนะครับเฮดโค้ชเฟนรูดี้กาเซียครับมีปัญหาเรื่องตัวเล่นเจ็บเพียงแค่เจสันเดนนายเยอร์นะครับที่ต้องสอบความพิษนะครับ วันนี้โอลิมปิกลียงมาด้วยระบบทีม สี่ สาม สาม นะครับออกสตาร์ทด้วยชุดที่ดีที่สุดนะครับประกอบไปด้วยเมฟิสเดอปายนะครับอุเซมอาอูอานะครับคาร์โตโกนะครับเลโอดูบัวมาเซโลบูโนกีมาไลส์นะครับตีโนดาร์กแวร์นะฮะและก็ลูคัสปาเกต้านะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับฝากทีมเยือนนะครับอันทักซิโอนะครับทีมอันดับสิบนะครับบนตารางคะแนนลีกเดอร์นะครับฝรั่งเศสบุกทุบชนะซาตูในทีมในลีกเดอบัวด้วยสกอร์ สองศูนย์ เฟรนช์คัพรอบที่แล้วนะครับ วันนี้อันทักซิโอมาด้วยระบบทีม สี่ สี่ สอง นะครับน่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดยูซูนะครับเซดิกอาวินแวนนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในวันนี้นะครับคาดว่าเกมวันนี้นะครับ โอ แอล นะครับฟอร์มช่วงหลังกลับมาเล่นได้ดีนะครับซิลชัยรวมกันแล้วนะครับสี่นัดหลังติดต่อกันนะฮะเกมลุกเกมรับหวังผลได้นะครับเมมฟิสดีฟายกำลังเล่นได้ดีทีเดียวนะครับและล่าสุดนะครับแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดยี่สิบนัดหลังที่ผ่านมานะครับเกมเยือนเกมเหย้าแข็งแกร่งนะครับ ฟากอันทักซิโอผลงานช่วงหลังเล่นได้เยี่ยมนะครับต่อเนื่องกลับมาเข้าวินสองในสามนัดหลังนะครับและก็ไร้พ่ายตลอดสามเกมหลังที่ผ่านมานะครับทำให้สามารถคว้าชัยรวมกันแล้วหกเกมตลอดสิบนัดหลังที่ผ่านมาและแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดสิบนัดหลังนะครับส่วนเกมเยือนมักทำได้ดีนะครับ แมตช์นี้ดูแล้ว โอ แอล กำลังแรงนะครับน่าจะอาศัยความได้เปรียบทั้งตัวผู้เล่นชื่อชั้นและก็ ความสามารถเฉพาะตัวของตัวผู้เล่นนะครับเอาชนะไปได้นะครับขอดูราคาอีกทีนะฮะ โอลิมปิกลียงเมื่อวานลูกครึ่งบวกสิบตอนนี้ไหลมาเป็น ลูกครึ่งควบสองนะครับคนละลีกกันเลยนะฮะ ลียงเล่นในบ้านค่อนข้างน่ากลัวฟุตบอลถ้วยแล้วก็ด้วยนะครับ คู่นี้ อยู่ลียงดีกว่านะลูกครึ่งนะฮะ คิดว่า สองศูนย์ น่าจะมีนะครับน่าจะยิงได้นะครับถ้ามาไวเนี่ยแน่นอนเลยนะคู่นี้จัดโอลิมปิกลียงเลยฮะ ทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกนะครับให้อยู่เรอัลมาดริดในบ้านครับหนึ่งลูกส่วนคู่ที่สองให้อยู่โอลิมปิกลียงนะครับในบ้านเช่นเดียวกันนะครับลูกครึ่งนะครับคิดว่าบวกกันได้นะครับดูบอลให้สนุกนะครับติดไปหนุ่มไม่หน่อยเฮงๆรวยสวัสดีครับ